โดยถนนยกระดับแห่งนี้เป็นจุดต่อเชื่อมทำให้โครงข่ายการพัฒนาถนน สายหลักทางด้านใต้ของเกาะภูเก็ตมีความสมบูรณ์
ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญหลายแห่ง นับว่าสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ที่ประสงค์ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว ได้รับความสะดวกสบาย ครับก็วันนี้เป็นการเปิดสะพานเทพศรีสินนะครับ ซึ่งเป็นสะพานยกระดับนะครับถนนเรียกว่าเป็นถนนยกระดับ เพื่อแก้ปัญหาการจราจรในภูเก็ต เกาะภูเก็ตทางด้านตอนใต้นะครับ ซึ่งก็จะช่วยลดปัญหาการจราจรที่จะต้องวิ่งเข้าเมืองนะครับ ก็จะมีถนนเส้นนี้ ซึ่งก็จะเป็นถนนยกระดับ หรือเรียกว่าเป็นสะพานนะครับ เป็นสี่ช่องจราจร แล้วก็เป็นสะพานยกระดับขึ้นมา ระยะทางก็ประมาณสักหกร้อย หกร้อยเมตรตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นสะพานที่เราใช้เวลามาเป็นเวลาเกือบ ยี่สิบสี่ ปี กว่าที่โครงการนี้จะสำเร็จ เพราะว่าเป็นโครงการที่ผ่านพื้นที่ป่าชายเลนนะครับ เราต้องดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้ดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะช่วยทำให้การเดินทางสัญจรของพี่น้องประชาชนรวมทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวนั้นเนี่ยมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานชิ้นหนึ่งของทางกรมทางหลวงชนบท และก็กระทรวงคมนาคมครับ ผมต้องขอชื่นชมนะครับ เพราะว่าผมเองเป็นคนที่ชอบสะพานที่มีความสวยงาม การออกแบบที่ให้กลมกลืนกับสภาพสิ่งแวดล้อมนั้นก็จะทำให้เป็น ใช้โครงสร้างพื้นฐานนั้นเป็น เป็นจุดท่องเที่ยวได้ ก็มีความสวยงามครับ ตอนพระอาทิตย์ตกดินนะครับ อยากจะเชิญชวนว่าตอนพระอาทิตย์ตกดินนั้นจะมีมุมมุมถ่ายรูปที่สวยงามมากครับ